สวัสดีครับ ผมนายขจรนอนดึก วันนี้ผมจะมาสอนทำ quest ไขข้อสงสัยว่าทำไมกด quest แล้วมันไม่ไป มันไม่วิ่ง แล้วมันให้ทำอะไร สังเกตนะครับ จอซ้ายมือนี่นะ คือเลเวลแรกๆ ประมาณเลเวล 10 ถึง 20 โดยประมาณ ถ้าคุณทำ quest มาเรื่อยๆ แล้วมันจะเจอ quest นี้ดูนะ เห็นไหมครับว่ามันจะได้หินแล้วก็ EXP ถ้าคุณกดรับตรงนี้ แล้วมันไม่ไปมันอยู่นิ่งๆ เห็นไหมครับ มันไม่ได้ทำอะไรเลย มันให้เราไปลง war หนึ่งครั้ง แล้วก็ชนะด้วย quest ถึงจะผ่าน คุณถึงจะได้หิน quest มันมีแค่ 2 อย่างครับผม คือ 1. ลง war แล้วให้ชนะสำหรับคนที่เลเวลสูงๆ กดแล้วมันวิ่งแล้วลง war แล้วแต่ไม่ผ่าน มันให้ไปยึดพลุแล้วก็ชนะด้วยฆ่าคนด้วย แล้วก็อีก quest หนึ่งคือ ยึดพลุเสร็จมันให้เข้าไปดันพลุแล้วก็ไปฆ่ามอนในนั้นหนึ่งตัว แล้ว quest ก็จะผ่าน มีแค่ 3 อย่างหลักๆคือลง war ชนะ ยึดพลุชนะ เข้าดันพลุฆ่ามอนหนึ่งตัวแล้วก็ผ่าน แล้วมันก็มีอีกหนึ่ง quest คือ quest ที่ให้ฆ่าบอสตัวใหญ่ ไม่ใช่มินินะครับ บอสตัวใหญ่ๆ มันตีดอกละ 5,000 ดอกละ 3,000 กดแล้ววิ่งหามันให้เจอครับ ตัวมันจะใหญ่มากๆ ใหญ่ใหญ่เต็มจออ่ะไม่ใช่ไอ้มินิตัวที่แบบว่าตัวหัวไม่โป้งอ่ะ ใหญ่เกือบเต็มจอแล้วครับ วิ่งหาให้เจอแล้วฆ่ามัน อันนี้คือเลเวลสูงแล้ว เวลาวิ่งมา เห็นไหมครับ หลักๆเหมือนกันเลยครับ คือมันจะได้หินได้เงินได้ EXP แล้วเรารับเนี่ยมันก็กดไปไม่ได้ เพราะมันให้เราไปลง war หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจว่า quest ที่ไม่วิ่งไม่เสร็จสักที มันให้ทำอะไร 1. ลง war ชนะ 2. ชนะดันพลุยึดพลุ 3. เข้าไปในดันฆ่ามอนซะ 4. ตีบอสตัวใหญ่ๆ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ 1M 35 บาท 3M 100 บาท ยาแดง 10,000 ขวด 80 บาท มานา 40 บาท 10,000 ขวด หากถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ